เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่อง บุพการีบรรพบุรุษของเราได้สร้างคุณูปการต่อประเทศชาติบ้านเมือง สิ่งที่อยู่ด้านหลังอาตมาภาพ ก็คือพระปรางวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร เราทั้งหลายก็คงจะทราบดีว่านี่คือ จุดที่เด่นที่สุด ของประเทศไทย เวลาที่เราพูดถึงประเทศไทย ก็คือพระปรางวัดอรุณ นักท่องเที่ยวก็จะรู้จักวัดอรุณ วัดโพ ทุกคน รู้จักวัดพระแก้ว ถ้าไปภาคเหนือ ภาคใต้ ก็จะรู้จักมีไฮไลท์ของแต่ละภูมิภาคแตกต่างกันออกไป ที่นี่ไม่มีทะเล แต่ภาคใต้มีทะเล ถ้าอยากไปภูเขาขี่ช้าง เราก็จะไปที่เชียงใหม่ ภาคเหนือ ถ้าจะไปวัดป่าก็ต้องไปที่ภาคอีสาน ที่อาตมาภาพเล่าอย่างนี้ ต้องการจะบอกว่า สิ่งมหัศจรรย์ในผืนแผ่นดินไทย ล้วนแล้วแต่เกิดขึ้น เพราะฝีมือของคนไทยล้วนๆยังไม่มีต่างชาติเข้ามาเลย และท่านเหล่านั้นเป็นช่างที่ไม่เคยผ่านมหาวิทยาลัย ไม่มีการจบปริญญาด็อกเตอร์ ไม่มีดีกรีปริญญาใดๆรับรองทั้งสิ้น แต่เหตุใดท่านทำงานแล้วจึง มี คุณูปการต่อผืนแผ่นดินมาจนถึงทุกวันนี้ นี่ก็เป็นสิ่งที่น่าคิดว่า มหาวิทยาลัยบางครั้งก็ไม่ได้สร้างคน ปริญญาบัตรบางครั้งก็ไม่ได้สร้างคนจริงๆ ตรงกันข้ามอาจจะทำให้คน ตกงานมากยิ่งขึ้น ผลิตปริญญาออกมามากมายเต็มแผ่นดิน แต่ทำมาหากินไม่เป็น อาตมาภาพก็มานั่งนึกว่า เอาละต่อจากนี้ไปหลังโควิด การศึกษาก็คงจะได้ข้อคิด หลายอย่าง นั่นคือ ทุกคนไม่ได้ไปมหาวิทยาลัยแล้ว ทุกคนต้องเรียนจากบ้าน เรียนจากต่างประเทศ เคยบินไปเรียนก็เรียน ผ่านซูม ผ่าน Facebook ผ่าน YouTube ผ่านข้อมูลต่างๆเยอะแยะมากมาย ห้องสมุดก็อยู่ในมือถือ ธนาคารก็อยู่ในมือถือ ห้างสรรพสินค้า ก็สั่งซื้อจากมือถือ ให้เขาส่ง ถึงบ้านถึงประตูบ้านเลย ท่านสาธุชนทั้งหลายสิ่งที่อาตมาภาพ มองดูต่อไปนี้โรงเรียนก็จะไม่มีนักเรียนไปเรียน ครูที่จบครุศาสตร์ ของครุสภาของมหาวิทยาลัย ก็อาจจะต้องเป็นแต่เพียงผู้กำกับ รับใช้สนองงานในบางช่วงบางอย่าง แต่คนที่จะสอนจริงๆน่าจะไปเชิญบุคคลที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านในด้านนั้นๆมาสอนเช่น ถ้าเราอยากรู้เรื่องเครื่องทอง ตำราเครื่องทองสำหรับเด็กนักเรียนให้ครูที่ไม่มีความเชี่ยวชาญเรื่องช่างทอง ก็ไม่น่าจะสู้เชิญช่างทอง ไลฟ์สดสอนเลย สอนจากห้องทำงานของเขา อยากจะรู้ เรื่องแกะพระ แกะบล็อกพิมพ์ต่างๆอยากจะรู้เรื่องพระเครื่องทำเหรียญอยากจะรู้เรื่องทำการเกษตรชนิดใดๆก็ตาม เกษตรกรที่มีความเชี่ยวชาญเนี่ยจะเป็นครูอาจารย์ที่โดดเด่นที่สุดต่อไปในอนาคต เรื่องหมอเรื่องพยาบาลเรื่องยา เราอยากจะรู้เรื่องสมุนไพร อาจจะไม่ใช่สมุนไพรธรรมดาที่เราจะต้องไปเรียนไปท่องจำละต่อไปเนี้ย โน่นเขามี อภัยภูเบศร ที่มีความเชี่ยวชาญสมุนไพร เนี่ยท่านสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพเล่าให้ท่านฟังเนี่ยก็เพื่อที่จะ ให้ทราบว่าต่อไปในอนาคต เรามีความจำเป็นจะต้องเรียนรัด จะไปเรียนปริญญาตรีโทเอก แล้วจึงจะมาทำงานเนี่ยไม่ใช่แล้ว ถ้าเราไปรอเวลาเช่นนั้น โอกาสที่เราจะได้ทำมาหากิน จะหาเงินหาทองหาความเชี่ยวชาญเนี่ย มันไม่ทัน ต้องทำไปเรียนไปรู้ไปแก้ปัญหาไป อย่างวิถีชีวิตของเจ้าสัวที่เคยเป็น คน ทำงานหนัก นี่คือสิ่งที่อาตมาภาพเชื่อมั่นว่า ในอนาคตของเรา วิถีชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างมาก คะแนน ไม่ได้มีความหมายอะไรเลยต่อไปนี้ เมื่อก่อนเราเอาคะแนนเป็นหลัก เอาวิชาความรู้เป็นรองต่อไปนี้เราไม่ใช่วิชาความรู้อย่างเดียวนะทิ้งคะแนนทิ้งวิชาความรู้แต่เอาความเชี่ยวชาญ ว่าใครเชี่ยวชาญช่ำชองเรื่องอะไร เจาะให้เด่นๆขึ้นมา ทำเพียงข้าวยำอย่างเดียว ก็ร่ำรวยทำขายไก่ย่างอย่างเดียวก็อาจจะร่ำรวยได้ เอาตัวรอดได้ นี่คือสิ่งที่อยากจะเชิญชวน ท่านทั้งหลายได้ขบคิด ว่าในอนาคตต่อไปเนี่ยพวกเราซึ่ง อยู่ในแผ่นดินไทย ได้ผ่านวิกฤตรอดมาได้ แล้วก็ธุรกิจต่างๆเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างมากบางอย่างหายไปบางอย่างรุ่งบางอย่างร่วง เราทั้งหลายจะต้องเอาตัวรอด จะมัวแต่เรียนจนลืมทำงาน มัวแต่แสวงหาวิชาการ ปริญญาบัตรจนกระทั่ง วันเวลาผ่านไป อย่างแต่ก่อนอีกไม่ได้แล้ว ความเชี่ยวชาญชัดเจนอยู่ตรงไหนรีบเร่งขนขวาย ลูกของเราที่เกิดมาทีหลังก็ต้องรีบดูว่า เรา เห็นแววเขาอย่างไรแล้วก็สนับสนุนส่งเสริมให้เขาเป็นเช่นนั้น วันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญอำนวยพรขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกท่านโดยทั่วกันเทอญ